อายุ 14 ออกมาหางานทำเพื่อที่จะช่วยครอบครัว ไปเรียนเย็บผ้า มีลูกสาว5 คน ไม่ได้เคยคิดว่า อุ้ยเหนื่อยจังไม่อยากทำ พระเจ้าบอกว่าจงเอาแอกของเราแบกเอาไว้ แล้วเดินตามเรา เพราะแอกของเราก็พอเหมาะสำหรับเรา พระเจ้าก็รู้นะว่า เราแบกไหวนะ พระเจ้าถึงให้เราแบก พระเจ้านำเราไปเจอสิ่งที่สวยงามละ คำสรรเสริญภรรยาที่ดี ใครจะพบภรรยาที่ดี เธอประเสริฐยิ่งกว่าทับทิมมากนัก จิตใจของสามีเธอก็วางใจในเธอ และสามีจะไม่ขาดกำไร เธอทำความดีให้เขา ไม่ทำความร้ายตลอดชีวิตของเธอ อีก็ต้องขอบคุณพระเจ้านะคะ ที่ได้นำพาเราตั้งแต่เด็กๆ ตอนนั้นก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเนาะ แต่ตอนนี้เรารู้คำตอบ อีอายุ 14 แล้วก็คุณแม่เนี่ยมีลูกทั้งหมด 7 คน อีก็เป็นคนโตนะ ก็คิดว่าน่าจะออกมาหางานทำเพื่อที่จะช่วยครอบครัวช่วยแม่ ไปเรียนเย็บผ้า ร้านเย็บผ้าที่อยู่สุขุมวิท ก็ชื่อโรงเรียนสุนิสา ยังมียกจักรกลับไปทำอยู่ที่บ้านพักหนึ่ง ในที่สุดพี่เขาก็เรียกกลับมา บอกว่าเรามาทำที่ร้านสปันนะ มาทำเย็บเสื้อผ้าที่ร้านสปันกัน ก็ถึงจะมาเจอกับคุณชลิตสามีนี่แหละ แล้วก็มีลูกสาว5 คนนะฮะ ตอนที่เราอยู่ด้วยกันใหม่ๆนะ ป้าเขาก็จะเป็นคนที่อ่านพระคัมภีร์ให้ฟังหน่อย บางทีเราอ่านพระคัมภีร์สามีจะบอกว่า อ่านสัก 2-3 บทก็พอ สมองเราเล็กๆอ่ะ อ่านเยอะก็จำไม่ได้ เขาก็ค่อยๆจะปลูกฝังเรานะ แล้วก็พากันไปโบสถ์ เช้าไปโบสถ์พระประแดงนะ ตอนบ่ายไปโบสถ์สามัคคี แต่ก่อนหน้าที่จะไปแสงสว่างเนี่ยค่ะ เราก็ไป ประชุมอธิษฐานกันที่บ้านของอาจารย์ภูผาบ้านคุณศิริรัตน์นี่แหละนะ ถึงจะแนะนำให้อีว่า พาลูกๆไปแสงสว่าง พระเจ้าจัดเตรียมเราจริงๆที่จะมารู้จักกับพระเจ้าเรื่องของ วิญญาณชั่วก็มีจริงๆนะคะ ในฝันมีผู้หญิงแต่งชุดสีดำแล้วเขาบอกว่า ไม่ไหว้พระเหรอ ในฝันอีก็บอกว่าเอาไม่ไหว้แล้วค่ะ เพราะว่าฉันอะเป็นคริสเตียนฉันเชื่อพระเยซูแล้วและอีก็ลงประตูหลังนะ พอลงไปแล้วเราจะเห็นเมืองที่สวยงามเหมือนบ้านจัดสรรที่สวยมาก พระเจ้านำเราไปเจอสิ่งที่สวยงามละ ยังมีอีกครั้งหนึ่งที่ เหมือนกับเราอยู่ห้องนอนของเราเนี่ย มันมีวิญญาณชั่วแกว่งแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นแล้วก็แกว่งเข้ามาในหน้าต่างบ้านเรานะ ในฝันเนี่ยอีก็บอกว่า พระเจ้าพระเยซูช่วยลูกด้วยนะ แล้วทุกอย่างก็หายไปนะเราบอกอันนี้เป็น นิมิตที่พระเจ้า ที่จะมา ให้เราเห็นนะคะให้เราตัดสินใจ ที่บ้านเราเมื่อก่อนนี้จะมีขอบคุณพระเจ้าแทบทุกปีนะคะ เรามีกลุ่มเซลล์ที่บ้านเรา นะที่จะมีพี่น้องมา ประชุมกันแล้วก็มาเรียนพระคัมภีร์ด้วยกันมีอยู่ช่วงหนึ่งนะแล้วก็มีถวายทรัพย์เพื่อที่ว่าจะเอาเงินเนี้ยช่วยเวลาใครเดือดร้อนอะไรเงี้ยค่ะนะเป็นเงินกองกลางเอาไว้ พอดีป๊าป๊าเนี่ยเขาก็ ดีดเปียโนเนาะ บางทีอยู่กันพร้อมหน้าอะไรพวกนี้เขาก็จะดีดเปียโนเรียกมาร้องเพลงร้องกันทั้งบ้านนะ เวลามีคน ชมว่าเลี้ยงลูกยังไงไปเรียนอะไรเนี่ยบอกว่าโอ้ก็ พระเจ้าช่วยดูแลนะพระเจ้า ทรงนำนั้นนะเราไม่มีความสามารถหรอก ก็แต่ละคนก็ยังอยู่ในทางของพระเจ้า อีก็ทุกวันก็อธิษฐาน ให้เขาอยู่ในทางของพระเจ้าให้เขามี โอกาสที่จะปฏิบัติรับใช้พระเจ้าให้มากๆนะ บางคนก็วันนี้มีธุระอย่างอื่นไม่สบายแล้วบอกว่าธุระ มันไม่น่าจะสำคัญมากเนาะ การมานมัสการพระเจ้าอ่ะ ก็สำคัญกว่าแล้วก็ขอบคุณพระเจ้านะที่ซิงอ่ะ นะมารับใช้พระเจ้า มากมาย
ได้ยินเสียงของพระเจ้า เรียกข้า ให้มาเข้าเฝ้า พระองค์ชำระความบาปหมดเวรด้วยโล หิตจากกางเขน
มาม้านะคะก็คือเป็นคนที่ support ลูกๆทุกอย่างนะสนับสนุนลูกๆนะคะมาตลอดเลยไม่ว่าจะเป็นเราเด็กอยู่หรือว่าเราจะโตขึ้นก็คือมาม้าเนี่ยก็จะสนับสนุนการตัดสินใจของเราแล้วก็ให้อิสระนะคะอยากเรียนอะไรก็เรียนนะคะอยากทำอะไรก็ทำเนาะแต่ว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยที่มาม้าเนี่ยได้ปลูกฝังเรานะคะก็คือว่าตั้งแต่เด็กๆเลยเนี่ยคือไปโบสถ์ทุกอาทิตย์ซึ่งการที่เราไปโบสถ์ตั้งแต่เด็กอะค่ะมันทำให้เราเนี่ยสะสมพระคำของพระเจ้าไว้ในใจได้เยอะมากในสมัยที่ซิงเรียนลวีเด็กที่คริสตจักรแสงสว่างเนี่ยก็ได้เรียนรู้ถ้อยคำของพระเจ้า แล้วเราก็มีการแบบแข่งขันกันนะการจดจำถ้อยคำของพระเจ้าเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเข้าใจ เรื่องราวของพระเจ้าแล้วก็สามารถที่จะนำไปใช้ในชีวิตเราได้ เรียกว่าการที่เราเนี่ยมีครอบครัวนะคะคือคุณแม่ที่คอยพาลูกๆไปโบสถ์ เป็นสิ่งสำคัญมากๆมาม่าเนี่ยเป็นคนทั้งทำกับข้าวทั้งตัดเสื้อผ้านะคะทำทุกอย่างทำอะไรทำเป็นหมดสอยมะม่วงก็เก่งนะคะ
จะ รักเพียงพระเยซู ดังวันแรกที่ฉันได้อธิษฐานกับพระองค์ความรักที่มั่นคง จะรักทั้งหมดใจ
ครอบครัวของซิงก็เป็นครอบครัวคริสเตียนคือป๊าป๊ามาม่าเนี่ยก็ รับใช้พระเจ้านะคะป๊าป๊าก็พาไปโบสถ์ป๊าป๊าก็เป็นนักเทศน์ด้วยขอบคุณพระเจ้าที่เราเนี่ยมีมาม่าที่พาเราไปโบสถ์ตั้งแต่เด็กๆ
เริ่มรับใช้พระเจ้าตั้งแต่ ไปโบสถ์แล้วลูกก็โตหน่อยแล้วนะอยู่ที่โบสถ์แสงสว่างเนี่ยมันจะมีงานสตรี ไปโน่นไปนี่อาจารย์พูนสุขอ่ะ จะเป็นคน ผลักดันอีกคนหนึ่งนะ ตอนนั้นเราก็ไป แม่สายไปเป็นแม่ครัว นะไปเป็นแม่ครัวที่แม่สายหลายครั้งนะคะ มีอยู่ปีหนึ่งนะคะ ไปค่ายชะอำนี่แหละ รถติดตั้งแต่ถนนพระราม2ไปเลยและเราก็จะทำยังไงจะไปถึงค่ายแล้วนะเราจะไปทำกับข้าวให้ เด็กๆทานมันก็ไม่ทันนะ อีก็เอาอย่างนี้ เราซื้อไก่ต้มน้ำปลาข้างทางเนี่ยนะเจ้านี้มี5ตัว10ตัวซื้อไปหมดเลยพอไปถึงก็ ไปแวะที่ตลาดหัวหินไปซื้อฟักแล้วก็บอกเพื่อนร่วมทีมไปถึงค่ายนะตั้งน้ำซุปเลยแล้วเอาเนื้อไก่ออกมาเอากระดูกไก่ต้มลงไปไปเดี๋ยวเราเอาฟักไปใส่ การไปเป็นแม่ครัวเนี่ยมันก็ต้อง ใช้สมองเหมือนกันนะ <laughs> ไม่ได้ใช้แรงอย่างเดียวนะ ก็ขอบคุณพระเจ้านะไม่เหน็ดเหนื่อยมีความสุขนะ อยู่ๆเอ๊ะมาคลำดูหน้าอกทำไมมีก้อนแข็งๆนะซิงก็พาไปหาหมอ หมอก็ตรวจแล้วนะมันมีก้อนจริงแหละเพราะอีกข้างหนึ่งไม่มี ต้องไป ซาวต้องไปอะไรต่อมีอะไรแล้วก็เอาก้อนเนื้อไปพิสูจน์ พอพิสูจน์แล้วเขาก็บอกว่า เป็นเนื้อร้ายนะเป็นมะเร็งอะไรเงี้ย แต่อีกก็ไม่คิดว่า มันจะร้ายแรงอะไรเนาะทุกคนก็ป่วยละเราอายุขนาดนี้ละ บางทีอีจะเป็นคนชอบที่ว่า หันไปดูข้างหลังคนที่เขาลำบากกว่าเราอะ ตั้งมากมาย เราเป็นแค่นี้แถมยังไม่เจ็บเลย นะ อีกการที่เขาเจาะชิ้นเนื้อไปนะมันเจ็บมากนะเจ็บมากเลยแต่อยู่ๆก็ไม่เคยปวดไม่เคยอะไรเลยทุกวันนี้นะ แล้วไปหาหมอหมอก็คิดว่า จะคิดว่าจะผ่า อีบอกคุณหมอคนเนี้ยว่าไม่ผ่า คือว่ายังไงเราก็จะไม่ผ่าแต่คุณหมอบอกว่า ถ้าไม่ผ่าก็ส่งไปหาหมอยานะ ถ้ากินยาแล้ว ดื้อยาก็กลับมาใหม่ก็ขอบคุณพระเจ้าถ้าเรา ไปหาหมอยาหมอก็ให้ยามาทานได้ 3-4 เดือนน้องก็ยุบแล้วค่ะก็คำไม่เจอแล้วทีหลังมาก็เป็นเหมือนกับกระดุมเม็ดเล็กๆตอนนี้ไม่เจอเลย คิดว่า อธิษฐานนะพระเจ้าจะดูแลคุณ
เมื่อข้าเงยหน้าดูภูเขา ความช่วยเหลือ มาจากที่ใด ความช่วยเหลือมาจากพระเจ้า
พระเจ้าบอกว่า
แห่งความ
จง เอาแอกของเราแบกเอาไว้
ที่ไม่
ใช่ไหมฮะแล้วเราเดินตามเรา เพราะแอกของเราก็พอเหมาะสำหรับเรา เราบอกว่าพระเจ้าก็รู้นะว่า เราแบกไหวนะพระเจ้าถึงให้เราแบกภาระของเราก็พอเหมาะสำหรับเรา เพราะว่าพระคัมภีร์ทุกครั้งที่พระเยซูสอนเราเนี่ย บอกว่าพระเจ้าจะบอกว่า เราบอกความจริงแก่ท่านพระองค์ไม่ได้บอกว่า บอกคำอื่นน่ะคือบอกแต่ความจริงแก่ท่านนะแล้วเราจะมีข้อไหนมาปฏิเสธพระองค์ได้ ขอบคุณพระเจ้าที่ ได้เจอพระเจ้าและพระเจ้าทรงนำเรานะ จงรักพระเจ้าสุดจิตสุดใจของเราสุดความสามารถของเรา ก็ให้เรามาร่วมแรงร่วมใจนะฮะที่จะปฏิบัติรับใช้พระเจ้าตามกำลังของเราอาจจะเดินไม่คล่องและค่อยๆมาก็ยังมาได้นะไม่อยากจะให้อยู่ที่บ้านทั้ง6วันน่ะไม่เบื่อหรอ มาเจอกันแล้วก็คุยกันสนุกสนานเวลาเจอกันเนี่ยแย่งกันคุยไม่มีคนฟังพอมาถึงบ้านก็ลืมหมดแล้วว่าคุยอะไรไปบ้าง นะ เราเพียงแต่ว่า อย่าไป พูดจาให้ร้ายคนอื่นเท่านั้นเองหนุนใจให้กำลังใจซึ่งกันและกัน นะ ก็ สตรีที่โบสถ์เรา ก็จะมีรุ่นใหม่ ขึ้นมาละนะ แล้วก็อยากจะให้พี่น้องสตรี รุ่นหลังๆเข้ามาร่วมนะ สตรีเป็นอันมากทำอย่างดีเลิศ แต่เธอเลิศยิ่งกว่าเขาทั้งหมด เสน่ห์เป็นของหลอกลวง และความงามก็เปล่าประโยชน์ แต่สตรียำเกรงพระเจ้าสมควรได้รับคำสรรเสริญ จงให้เธอรับผลแห่งน้ำมือของเธอ และให้การงานของเธอสรรเสริญเธอที่ประตูเมือง
เมื่อข้าเงยหน้าดูภูเขา ความช่วยเหลือมาจากที่ใด ความช่วยเหลือของข้ามาจากพระเจ้าของข้า ผู้ทรงสร้างฟ้าและสวรรค์แผ่นดินโลกและสรรพสิ่ง พระองค์ไม่ทิ้งให้ข้าสะดุดและล้มลง พระองค์ผู้อารักขาจะไม่เคลิ้มหลับไม่ทอดทิ้งไป พระองค์ผู้อารักขาทรงเป็นร่มเงาที่อยู่ไม่ไกล พระองค์ผู้อารักขาในทุกหนทางที่ข้าเดินไป และความหวังของข้าอยู่ในพระองค์ผู้เดียว